รถเหยียบแค่1 วิ แต่อยากได้ข้อมูลพี่
อะไรวะเนี่ย นี่มันคืออะไร นี่คือสภาพ แล้ว โอ้โห ดูทุกคนยับเลยนะครับ ไม่เหลือชิ้นดีเลย แต่ว่านะครับพอยก็คือลูกค้าอยากได้ข้อมูลมากๆ แล้วมาดูว่าจะซ่อมได้ไหม แล้วนี่คืออะไร
เครื่องใหม่ครับ เขาให้เอาข้อมูลมาใส่ในนี้
ซื้อมารอเลย คิดว่าได้แน่นอน อันนี้ขอไปหลายวันเลยนะ แต่ว่าลูกค้าขอ1วันเพราะตอนนี้งานโคตรเยอะ แต่จะทำให้เพราะสำคัญจริงๆมา
โอ้โห คิวอะไรให้กูทำเนี่ย
เคสนี้ผมนะเป็นตัวอย่างที่ดีครับผมนะที่ทุกคนใช้เครื่องที่ดีอยู่นะทำการ backup ข้อมูลในขณะที่เครื่องยังปกติอยู่ เป็นบ่อยครั้งนะหรือทุกๆวันก็ยิ่งดีครับเพราะเราไม่รู้จริงๆครับว่าเครื่องเราจะตกหล่นเมื่อไหร่เสียหายเมื่อไหร่ครับผมนะหรือว่าจะหายไปเมื่อไหร่แล้วเคสนี้ครับ business ของเขาเนี่ยนะครับข้อมูลทุกอย่างอยู่ในเครื่องนี้เลยครับถึงขนาดว่าขับเคลื่อนต่อไม่ได้เลยเพียงแค่มือถือแค่เครื่องเดียวเพราะฉะนั้นเครื่องทุกคนดีอยู่ก็ backup เลยนะครับแต่ตอนนี้เราไปซ่อมเครื่องให้เขาดีกว่าไปเฮ้ยมาดูกันเลยใส่ไฟเข้าไป supply เป็นไงบ้างมา พระเจ้าช็อตแต่แม็กรีบปิดเลย มาดูแยกชั้นบอร์ดแล้วเดี๋ยวเราไปซ่อมกันซึ่งตัวไหนช็อต เราไม่รู้หรอก แต่ว่าทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมว่าลูกค้าคนนี้ จะได้ข้อมูลไหมเอางี้ครับทุกคนไปลุ้นกันแต่ตอนนี้ผมจะบอกว่าเวลาตกกระแทกหนักๆเนี่ยแล้วอยากได้ข้อมูลเนี่ยต้องชิ้นไหนไม่แตกหักหรือไม่ช็อตบ้างถึงจะได้ข้อมูลไปดูเลยครับผมนะชิ้นแรกและชิ้นที่2ก็คือนะครับ CPU หลักนั่นเองครับผมตัวนี้เป็นรุ่น iPhone 14 Pro Max เป็น A16 นะครับผมแล้วก็ EPROM 1 กับ 2 นั่นเองครับผม2ตัวนี้นะครับต้องไม่แตกไม่หักนะผมนะไม่ช็อตนะไม่เสียหายข้อมูลถึงจะได้นะผมนะแต่ทุกส่วนที่ผมจะพูดถึงก็คือต้องสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับตัวต่อไปนะผมก็คือตัวที่3นั่นเองครับเรียกว่า IC Wi-Fi นั่นเองครับผมนะ Wi-Fi และ Bluetooth อยู่ในตัวเดียวกันอันนี้ก็เช่นกันนะผมต้องไม่เสียหายถ้าเสียหายเนี่ยไม่เจอ Wi-Fi เนี่ยเครื่องจะทำการ restart ได้เพราะฉะนั้นเวลาเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะเก็บไม่สมบูรณ์นะผมนะตัวไปตัวนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูเลยนะผมนะก็คือตัว NAND นั่นเองครับตัวนี้เป็นตัวที่เราเก็บข้อมูลไว้ด้านในนั่นเองครับทุกตัวต้อง sync กันนะครับผมตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า BGA รุ่นใหม่นะครับ315 ของ Apple นะครับ เป็น315 ขาเองครับนับขาด้านล่างจะเป็น315 ขาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะต้องไม่หักนะครับ ไม่ช็อต ถึงจะใช้ข้อมูลนะครับ ตัวที่ 5 และ 6 ก็คือ CPU นะครับ baseband นั่นเองครับผมนะตัวนี้เป็นชุดสัญญาณนั่นเองครับถ้าสัญญาณไม่มาเครื่องก็ restart เหมือนเดิมครับผมนะเพราะฉะนั้นเก็บข้อมูลไม่ได้ตัวนี้ก็ต้องสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับตัวสุดท้ายตัวที่7นะครับตัวนี้เป็นตัวละครลับเลยก็คือเขาเรียกว่า IC NFC นั่นเองครับผมตัวนี้ทำหน้าที่หลายอย่างครับผมแต่ว่าโดยหลักเลยก็คือนะครับมีการเก็บนะครับรหัสหน้าจอของเราครับหรือสแกนหน้าอยู่ด้านในนะครับถ้าเราไม่ย้ายมานะผมสำหรับคนที่ตั้งสแกนหน้าแล้วก็กันเครื่องหายด้วยครับผมมันจะมีปัญหาในการเก็บข้อมูลนั่นเองครับเพราะฉะนั้นย้ายมาด้วยดีที่สุดครับ ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะผมหลังจากซ่อมบอร์ดนะก็คือต้องหา body นั่นเองครับผมนะที่สมบูรณ์เพราะว่า body เก่าเนี่ยเละเทะเลยไม่สามารถใช้งานได้จอก็มองไม่เห็นนะแตกเละเทะนะครับก็เลยต้องหา body เนี่ยที่ใส่บอร์ดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วเครื่องจะปกตินะครับโดยที่ไม่ restart นะผมนะก็คือทุกชิ้นส่วนเนี่ยต้องสมบูรณ์แล้วไปก๊อปข้อมูลกันไปปิดหน้าลูกค้าไว้นะครับผมนะมาดูว่าโหมดกู้คืนข้อมูลนะครับผมโดยที่ไม่ย้าย NFC จะเป็นยังไงนะครับนี่ใส่รหัสลูกค้าก่อนอ่ะพอเสร็จปุ๊บนะมันก็จะขึ้นว่ากำลังพยายามกู้คืนข้อมูลนะผมแล้วก็มาลุ้นกันว่าได้ข้อมูลไหมตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มนะนัดเขาไว้5 ทุ่มนะครับเครื่องเขาอะโดนรถทับเละเทะเลยครับแต่ว่านะครับเราซ่อมติดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ติดสแกนหน้าต้องการที่จะเสียบคอมพิวเตอร์ให้ได้นะครับผมแล้วสแกนหน้าตัวนี้ปลดออกไม่ได้เพราะว่านะครับรถทับปุ๊บเนี่ยสแกนหน้าเสียด้วยเท่ากับว่านะครับมีข้อมูลมาว่าเราสามารถที่จะเอาสแกนหน้าตัวนี้ ไม่ต้องใช้เลยแต่ว่าต้องไปพื้นที่ที่เขาอยู่แบบคุ้นเคยนะผมสามารถปิดนะผมโหมดการขโมยได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องไปบ้านเขานะครับที่แถวๆลาดกระบังไม่ไกลตรงนี้หรอกแต่ว่ามาดูว่าสามารถทำได้จริงไหมเพราะว่าสแกนหน้าลูกค้าเนี่ยที่ติดเนี่ยทำให้เชื่อมต่อข้อมูลไม่ได้ไป let's go เพื่อได้ข้อมูลลูกค้าไป นี่ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วผมนะรอเขาอย่างเดียวนะผมตอนนี้ก็มาดึกนิดนึงครับ5 ทุ่ม ในสิ่งที่สำคัญคือ นี่ครับเราจะมาดูตรงนี้ นะครับFace ID นะครับเราก็ใส่รหัสลูกค้าปุ๊บเนี่ยครับมันจะมีโหมดนี้ครับ ในการปิดนี่ครับเขาเปิดไว้อยู่เพราะฉะนั้นในการจะปิดเนี่ยมันต้องสแกนหน้า1 ครั้งเห็นไหม นั่นแหละครับคือสิ่งสำคัญนะครับก็เลยต้องเขาบอกว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่คุ้นเคยเนี่ยสามารถปิดตรงนี้ได้ เอาตามจริงนะครับเราก็ดูข้อมูลมาต่างๆนานาครับไม่เคยลองจริงๆครับวันนี้จะมาลองกับลูกค้าโดยตรงเลยเพราะว่า body ของเขาเนี่ยมันเละเทะเลยทำไมไม่ประกอบเครื่องให้ลูกค้าเลยซึ่งจริงๆมันไม่ได้เพราะว่าของเขามานี่คือไม่มีอะไรใช้ได้เลยนะครับเละทั้งเครื่องครับยับเลยเดี๋ยวลองดูว่าได้หรือไม่ครับรอเขาเลยตอนนี้นะครับผมเมื่อกี้กดไปนะครับเรื่องนะครับ ปิดโหมดการขโมยอ่ะนะครับปิดไม่ได้นะครับเขาถามรหัส ถามหน้าของลูกค้าเนี่ยหรือว่าจะถามหน้าใครก็แล้วแต่เนี่ยทำหลายครั้งก็ไม่ได้ครับเมื่อกี้กดด้วยความบังเอิญนะผมนะไปที่reset all setting นะปกติเขาถามนะอยู่ที่ร้านเขาก็ถาม แต่ตอนนี้ reset ปุ๊บอะอยู่ดี reset ได้เฉยเป็นรูป Apple ครับแต่ว่าหลอดไม่วิ่งครับเดี๋ยวมาลุ้นกันดูว่ามันจะได้ไม่ได้ครับยังไงทุกคนครับในที่สุดครับผมก็เป็นผลนะครับนี่เลยครับให้ดู ว้ารหัสหายไปแล้วครับผมนะครับสแกนหน้าก็หายไปแล้วครับคราวนี้นะเราก็สามารถที่จะ เสียบคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะเพื่อถ่ายเอาข้อมูลหรือจะเอาเครื่องชนกันก็ได้นะผมเพื่อถ่ายเอาข้อมูลนั่นเองนะครับก็แปลว่านะครับสันนิษฐานนะครับเราเข้าหน้า setting เนี่ยนะเมื่อกี้ที่เราเข้าไป หน้า setting นะครับแล้วก็ไปที่ รีเซ็ตแล้วก็รีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะเพียงแค่นั้นเองครับง่ายๆเลย อันนี้คือเป็นการสันนิษฐานเพราะว่าเพิ่งเป็น case study หรือเคสแรกนั่นเองครับผมในการทำครั้งแรกในพื้นที่เดิมๆที่ลูกค้าเคยอยู่นะครับแล้วก็สามารถรีเซ็ตสแกนหน้าออกไปได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์หรือว่าในกรณีที่Face ID เนี่ยมันช็อตหรือมันแตกหรือมันขาดแล้วก็แล้วแต่นะผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ ดีใจ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะผมนะข้อมูลลูกค้าเนี่ย100กว่ากิกนะครับเชื่อมต่อคอมเข้าไปเรียบร้อย backup เรียบร้อยนะครับตอนนี้ลูกค้าเอาเครื่องใหม่มานะครับกำลังก๊อปเข้าไปที่ เครื่องใหม่ของเขาเลยครับผมนะก็ นี่ครับ Restore in progress ก็ดีใจกับลูกค้าด้วยครับในเคสนี้แล้วก็ดีใจกับตัวเองด้วยที่นะครับไม่เสียเวลาซ่อมฟรีๆลูกค้าก็ได้ข้อมูลไปเป็นไงครับใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็กดหัวใจกดติดตามไป